สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์ดำมา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนพนาศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ การปฏิบัติหน้าที่การสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 5 ห้องม.1/1 ถึงม.1/5 รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน และได้สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 ห้อง รายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม สำหรับงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายมีทั้งหมด 12 งานตามนี้เลยครับ ต่อไปเราจะไปดูด้านการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานกันเลยครับ ไปเลยครับ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทางได้เหมาะสมกับกาลเทศะ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เข้าสอนเต็มเวลาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพุธอย่างเต็มความสามารถ และดำรงตนตามกฎ ระเบียบ และจรรยาบรรณทางราชการ คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของคนไทย ยึดหลักความถูกต้องตามศีลธรรม บนพื้นฐานของจริยธรรม ความสมเหตุสมผล ความเที่ยงธรรม และมีจิตสาธารณะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตน เหมาะสมกับความเป็นครู เข้าร่วมรับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ รักและศรัทธาในวิชาชีพครู โดยไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาประโยชน์อันมิชอบ มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน และยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญามาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งความพอประมาณ การมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี โดยใช้สติสัมปชัญญะบนเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม เรียนรู้สิ่งใหม่ต่อยอดความรู้เดิม และขยายผลต่อผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดี เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า มีการจัดเตรียมสื่อการเรียนการสอน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุง พัฒนาการเรียนการสอนของชั้นเรียนตัวเองอยู่สม่ำเสมอ คอยเป็นที่พึ่งและให้คำปรึกษากับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน มุ่งมั่นและทุ่มเทในการปฏิบัติตน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าชื่นชมและเชื่อมั่นในวิชาชีพครู โดยตระหนักว่าวิชาชีพครูเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติและจำเป็นต่อสังคม ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจและภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ โดยช่วยเหลือผู้เรียนและเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆ ทำหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู และตั้งมั่นในเกียรติภูมิของอาชีพครู องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มาออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตรงตามหลักสูตร สื่อการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ใช้นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่ออำนวยความสะดวก และเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดแก่ผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียน โดยเน้นการสร้างบรรยากาศส่งเสริมการเรียนรู้ในห้องเรียน เช่น การสร้างแรงจูงใจแก่ผู้เรียน ข้าพเจ้ากระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความต้องการ และความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ โดยใช้กลวิธีทำให้ผู้เรียนเกิดแรงจูงใจ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม และกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเองทั้งด้านความรู้ ความสามารถ ทักษะ วิธีการสอนที่หลากหลาย และเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการและประสานงานร่วมกับผู้อื่นหลายกลุ่มงาน เช่น งานพัสดุ งานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย งานวิชาการ งานโภชนาการ ข้าพเจ้ามีหลักการทำงานเป็นทีม โดยเน้นการสร้างความร่วมมือ ร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน มุ่งทำให้องค์กรเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในแต่ละกลุ่มงานบริหาร ตามขั้นตอนจนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และได้จัดทำรายงานการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและเห็นภาพชัดเจน